สวัสดีครับคุณรัชนีสวัสดีครับคุณอวยพร ผมอยู่ภูเก็ตนะ
ภูเก็ตเมืองงามลือนามไปไกล ช่างสวยประทับใจ
พลาดโอกาสมาร่วมงานในวันนี้ ก็ขอแสดงความยินดีที่ทั้งสองท่านได้เกษียณอายุราชการในวันนี้นะครับ แล้วก็ยินดีรับเข้าสู่สมาชิกสวทั้งสองท่าน ผมรู้สึกใจหายฮะที่ทั้งสองท่าน ได้เกษียณอายุราชการในปีนี้ไป เพราะว่าเราได้ ร่วมทำงานกันมานานผม เห็นคุณรัชนีตั้งแต่ทำงานที่โรงพยาบาลกระท่อมมาโดยตลอด คุณรัชนีก็ทำงานบางครั้งก็ออกไปนอกห้องผ่าตัดบ้างแต่ยังไงก็กลับมา ห้องผ่าตัดเหมือนเดิม นะ ลักษณะการทำงานของคุณรัชนีก็คือการทำงานที่มุ่งมั่นทุ่มเทพัฒนาห้องผ่าตัดอย่างเต็มที่ เต็มที่แบบหัวชนฝา จนกระทั่งน่าจะมีรอยหัวโนหัวแตกต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น คงจำได้ดี สำหรับคุณอวยพร ก็ได้ เริ่มต้นมาตั้งแต่ ห้องผ่าตัดหนึ่ง นะ เป็นหัวหน้าห้อง ขึ้นมาเป็นหัวหน้าตึก แล้วก็ มาเกษียณอายุราชการที่ผู้ตรวจการห้องผ่าตัด ก็แสดงถึงความ เจริญรุ่งเรืองในชีวิตราชการ ได้เป็นอย่างดี การเกษียณอายุราชการทั้งสองท่านเนี่ยมาเป็น เหมือนการสูญเสียบุคลากรที่ทรงคุณค่าของห้องผ่าตัดไป แต่ผมมั่นใจว่าจะไม่ทำให้ห้องผ่าตัดนั้นเนี่ย ด้อยลงไป เพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยได้พัฒนาห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลของเรานั้นไว้อย่างดีแล้วเป็นมาตรฐาน นั้นรุ่นน้องต่อไปเนี่ยก็สืบทอดงานต่อได้โดยไม่ยาก ทั้งสองท่านนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดี ในแง่ที่เป็นพยาบาลห้องผ่าตัดมืออาชีพ ทำงานพัฒนาทุ่มเท ให้ห้องผ่าตัดเจริญรุ่งเรือง ซึ่งจะเป็นแบบอย่าง ให้กับรุ่นหลังๆต่อไป ในหลังจากเกษียณแล้วก็ คงอยู่บ้าน ก็คิดถึงกันบ้างนะ มาเที่ยวภูเก็ตบ้างยินดี นะครับต้อนรับก็โชคดีครับสวัสดีครับ